สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานนะครับคันนี้เป็น Nissan March นะครับโคมเดิมของลูกค้านะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลูกค้าอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับไฟหรี่ครับ ตัวนี้เปิดไฟหรี่มานะครับจะมีวงแหวน BM Style และ WI ตาแดงนะครับ ไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ WI จะตัดอัตโนมัตินะครับ ปิดไฟต่ำครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ WI นะครับตาแดงฉ่ำๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตาแดงฉ่ำๆเลยครับ วงแหวน BM Style นะครับเข้ากันได้ดีเลยนะครับไฟต่ำครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับจากหลอดเดิมฮาโลเจนนะครับเป็น projector BI-VOX 9.1 Pro นะครับพร้อมวงแหวน BM Style DWI ตาแดงนะครับไฟสูงครับ projector ของเรานะครับสามารถยกไฟสูงได้นะครับเป็น bi-xenon นะครับสูงต่ำในตัว เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ใส่คู่ไปกับ bollard Fast 10นะครับรับประกัน10 ปีเต็มนะครับแสงเข้มๆนะครับเส้นคัทออฟคมๆเลยนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงนี่เปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับอันนี้เป็นแสงตอนกลางวันนะครับแสงเข้มและคมขนาดนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ